ครับพี่น้องโอ้โหผมนี่นะกะว่าจะไม่พูดแล้ววันนี้ต้องพูดคิดไปคิดมาเชิญชวนพี่น้องไปดูดีกว่าเพราะมันน่าสนใจมากผมไปที่ซีคอนสแวรซีคอนเดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นศูนย์ศิลปะใหญ่ก็มีไอ้ลูกศิษย์ผมไอ้แฟนบันแท้ไอ้หมูเนี่ยมันไปจัดเทศกาลภาษาศิลป์มีอาจารย์ปัญญาวิจินสาร,รแม่คู่ซีผมแสดงรูปนั่นนะแล้วก็มี อา,อาจารย์เจงไอ้ธงชัยศรีสุประเสริญน,นะก็สุดยอดฝีมือและมีอีกหลากหลายในในนั้นนั้นไม่อยากบอกเอาต้น,ต,นต้นหัว,ห,วหัวมันแล้วจากนั้นไปดูมันจะหมดแล้ววันที่สิบผมไปดูเมื่อวานนี้แบบมันน่าดูมันน่าเรียนรู้มันน่าศึกษามันน่าเข้าไปชมความงามของความหลากหลายจริงๆในงานนี้และ ตเติมไปอีกว่าหลังจากดูภาษาศิลป์นี่เสร็จเรียบร้อยศิลปะนี่เสร็จยังมีอีกหลายห้องที่มีงานศิลปะพิเศษศิลปะของคนรุ่นใหม่ศิลปะของคนที่เราไม่เคยรู้จักแต่ว่ามีฝีมือมากมายหลายห้องที่โอ้ไปดูที่ซีคอนสแควร์อย่าลืมนะภาษาศิลป์นี่จะหมด1 6กุมุาพานธ์นะไปดูแล้วไปดูอย่างอื่นด้วยมากมายที่นั่นซีคอนสแควร์น่าสนใจนะไปดูงานศิลปะใหม่ๆแปลกๆที่นั่น ไปดูครับเชิญชวนไปดูรีบๆไปผมไปดูมันแล้วสุดยอดทิ้ง